ผมจะมาถ่ายคลิป ผมจะมาขี่รถกันนะครับ
ใช่ครับผมจะมาทำรถป้าม
น้องผมไปขี่รถคันเล็กกว่า เดี๋ยวผมขี่รถ เอาเร็ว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  ขึ้นรถเร็วได้ดิ
เอาสิ เอาสิ เอาสิ
เออเลย
ไป ไป ชุดไป
แล้วน้องไม่ไปอยู่
ไปแต่พี่
โอเค ไปก็ไปไว้กู เฮ้ย ส่งตัวไม่ดี เนี่ย ส่งเสียงผม ส่งเสียงบ้าบ้า กับข้าวกองขี้อ่ะ เออ เฮ้ย เดี๋ยวได้อยู่ น้องผมครับ น้องผม ไปเลยครับ ซิ่งละ นี่นะครับ ผมขี่ไปอยู่ โอ้ย เกือบ เกือบ ผมกำลังไปอยู่นะครับ ผมกำลังไปหาป้า เนาะ ป้าผม เฮ้ย รถมาครับ ไม่ อุตส่าห์จะถ่ายคลิป